นี่เป็นซีรีส์นาฬิการุ่นใหม่จาก Orient Star นะครับที่มาในธีมสีที่ผมว่ามีการ reference เอาธรรมชาติมาใช้งานได้น่าสนใจมากนะครับ นี่คือ Orient Star Keshiki Series ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากแสงที่ตกกระทบของพื้นหิมะในยามค่ำคืน จนเกิดเป็นสีที่เข้มๆ แล้วก็มีการไล่ไปสว่างขึ้นนิดนึง ซึ่งสังเกตได้ยากมากนะ เดี๋ยวมาลง detail ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Time Zone แบรนด์กล่องหมุนนาฬิกาคุณภาพสูงจากประเทศไทยที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี สินค้าครอบคลุมทุกรูปแบบ ตอบโจทย์ทุกความต้องการ พร้อมบริการหลังการขายครบวงจรด้วยการรับประกัน 5 ปีเต็ม คิดถึงกล่องหมุนเมื่อไหร่ คิดถึง Time Zone ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้ description คือนาฬิกาในซีรีส์นี้เนี่ยจริงๆเขาจะมีการเปิดตัวมา 3 รุ่นนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ท็อปสุด แล้วก็เรียกว่าเปิดโชว์เครื่องด้านในเยอะสุด ซึ่งโครงสร้างหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่หลายๆคนคุ้นเคยกันแล้วก็เรียกกันว่ารุ่น Joker นั่นเองนะครับ สาเหตุที่เรียกว่า Joker ก็ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยกลมๆเนี่ยเขามองเป็นตานะ ด้านขวาสามเหลี่ยมก็อาจจะแบบเป็นตาขวา แล้วก็ตรงเนี้ยด้านล่างโค้งๆเนี่ยมองเป็นปากที่กำลังยิ้มอยู่ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นรุ่นหน้า Joker นั่นเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแบทแมนอะไรแบบนั้นนะครับ โดยสีของเรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีที่ถ้าเกิดมองแค่ผ่านๆเนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นแค่หน้าปัดน้ำเงินเข้มๆทั่วๆไปใช่ไหมครับ แต่ว่าของจริงปั๊บเนี่ยมันมี detail หลายอย่างซ่อนไว้อยู่ในนั้นมากๆเลยนะ อันดับแรกดู marker ก่อนนะครับ มี marker ด้านบนที่เป็นเลขโรมัน1อัน แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นสี rose gold ด้วย rose gold บางๆเลย ดูเผินๆนี่แบบอาจจะคิดว่าเป็นสีเงินนะ แต่ว่าก็จะเป็น rose gold ที่สีเนี่ยล้อกับตัวเข็ม power reserve ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นเข็มวินาที เป็นสี rose gold เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก แล้วก็ต้องอาศัยการเพ่งเล็งใน detail มากๆ คือสีด้านล่างเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆมองผ่านๆน่ะ เจอแสงเต็มๆอย่างเงี้ย เราจะแทบแยกไม่ออกเลยว่าสีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันด้วยใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วด้านล่างเนี่ยมันเป็นสีที่มันสว่างกว่าด้านบนนะ คือต้องสังเกตประมาณนึงเลยว่าเนี่ยลองสังเกตดูแบบอย่างนี้นะครับ คือถ้าเกิดหันแสงเข้าด้านข้างแบบนี้จะได้เห็นชัดเจนว่าอ่ะด้านล่างนาฬิกาเนี่ยสีมันจะแบบเป็นน้ำเงินที่สว่างขึ้นมาหน่อย ส่วนด้านบนนี่จะ navy blue เข้มๆเลย ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเขา reference มาจากการสะท้อนแสงของพื้นหิมะขึ้นไปในท้องฟ้ายามค่ำคืนนะครับทำให้มันเหมือนกับเป็นการ glow ขึ้นมาจากแสงด้านล่างให้มันสว่างมากขึ้น ด้านบนที่เป็นฟ้ามืดๆก็มืดหน่อยอะไรแบบนี้ ซึ่งถือว่าเป็นซีนที่สวยดีนะ แล้วก็เอามาทำบนนาฬิกาได้น่าสนใจดีนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นการเล่นสีที่ไม่ได้เด่นมากอะเรียกว่าทำให้มันดูมืดๆกลืนๆไปซะมากกว่า เอาอย่างโลโก้ Orient Star เนี่ยผมว่าเจ๋งมากเลย ก็คือแบบมีการใช้เป็นสีดำๆเข้มๆไปเลยนะครับ คือจมไปเลย ปกติคำว่า Orient Star Automatic เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ว่าหน้าปัดจะสีอะไรมันต้องเห็นตรงนี้หน่อย แต่ว่าอันเนี้ยมันออกแนว blend in ไปเลยดูไม่ออกเลยนะครับ เห็นแค่โลโก้ Orient Star ด้านบนกลมๆ ซึ่งก็ถือว่าเก๋ดีนะ เป็นอีกสีที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ ใส่ง่ายดี แล้วก็ดูสุภาพเรียบร้อยที่เหมาะใส่กับทุกโอกาสด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของนาฬิกาเนี่ยกระจกก็เป็น sapphire crystal นะ แล้วก็ตัวเครื่องเป็นเครื่องที่ standard ค่อนข้างจะสูงแล้วนะครับ ความคลาดเคลื่อนวันหนึ่งประมาณ 10 กว่าวิ 15 วิแถวๆนี้เท่านั้น แล้วก็แน่นอนข้อดีเนี่ยคือมี power reserve มาให้ด้วย ด้านบนก็สามารถหมุนขึ้นลาน แล้วก็เห็นว่าเข็มเนี่ยมันเดินไปได้ด้วยแบบนี้นะครับ ก็เป็นการบอกแล้วว่าตอนนี้มันสำรองพลังงานได้กี่ชั่วโมงแล้ว ก็เป็นระบบที่ดีมากนะ ใครที่ยังไม่เคยใช้ระบบ power reserve เนี่ยก็แนะนำให้มีสักเรือนหนึ่งนะครับ จะได้รู้ว่ามันดียังไง แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยดึงมาทีนึงหมุนตั้งเวลาได้เลยนะครับไม่ต้องตั้งค่าอะไรวุ่นวายมากก็ใช้งานง่ายๆรายละเอียดหน้าปัดก็ประมาณนี้นะถือว่าสวยนะส่วนตัวผมชอบนะแต่ถ้าเกิดแบบมีโอกาสได้ปรับปรุงอะไรอีกนิดนึงจริงๆก็อาจจะแอบขอให้แบบมันมีความสว่างขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงให้มันต่างกว่านี้หน่อยนะครับคือเฉดเนี่ยผมว่าผมชอบละน้ำเงินไฟฟ้าเนี่ยเป็นสีที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละว่าผมเห็นผมแพ้ทางตลอดแต่ว่าอันเนี้ยมันออกแนวน้ำเงินเข้มมากไปน้ำเงินเข้มอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แบบน้ำเงินไฟฟ้ามันเป็นเข้มเจอเข้มแต่มันต่างกันนิดเดียวอะไรแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าน้อยไปนิดนึงนะครับต่างมากกว่านี้ได้สักหน่อยก็ดีนะอันนี้ก็เป็นจุดที่คิดว่าความชอบส่วนตัวผมมันไปทางนั้นนะครับส่วนตัวเคสอันนี้หายห่วงเลยเพราะว่า Orient Star เนี่ยเคสขัดมาคมกริบอย่างเรือนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ขัดมาดีมากๆที่สุดเรือนหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับในราคานี้นะเนี่ยเพื่อนๆลองดู texture ส่วนขัดด้านนะคือริ้วแบบเป็นเส้นอย่างสวยมากนะครับคือละเอียดมากเลยแล้วก็ไอ้ส่วนที่มันเชื่อมคมระหว่างตัวสันทั้งหลายอ่ะมันแบบคมอ่ะมันคมแบบไม่ได้บาดนิ้วนะแต่ว่าเวลาลูบปั๊บเนี่ยมันรู้สึกถึง finishing ที่มันโอ้โหมันญี่ปุ่นมากๆนะครับนึกภาพเห็นช่างกำลังนั่งใสนั่งขัดกันอย่างแบบเมามันแน่ๆนอนนะครับแบบคุณภาพประมาณนี้นะถือว่าสุดยอดมากจริงๆแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเปิดโชว์เครื่องมาซึ่งก็ตัวนี้เป็น limited edition นะครับผลิตมาทั้งหมด1,000 เรือนมี run ตัวเลขอยู่ด้านบนตรงนี้นะอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับด้านหลังก็เปิดโชว์เครื่องใสๆมาแบบนี้แล้วก็เครื่องเนี่ยจะเป็นแนวสีเงินๆมีโลโก้ Orient Star สีทองนิดหน่อยแต่ว่าภาพรวมไม่ได้ใช้พวกหัวน็อต blue steel อะไรนะครับอาจจะดูสีแบบธรรมดาไปหน่อยนะแต่ว่าการขัดเงาถือว่าทำได้ดีเลยนะครับฝาหลังก็ประมาณนี้ส่วนตัวขนาด case size ถือว่าเป็นไซส์ที่ยังใส่ง่ายอยู่นะครับไม่ได้ใหญ่เกินไปนะประมาณ 41 มิลคือจริงๆถ้าเกิดเป็นนาฬิกาเดรสเนี่ย 41 อาจจะรู้สึกว่ามันเริ่มใหญ่ละแต่ว่าเรือนนี้มันก็ออกแนว dress contemporary ใส่แบบเป็น casual ก็พอได้นะความหนา 12.1 มิลนะครับถือว่าโอเคนะส่วน lug to lug นะครับวัดออกมาเนี่ยประมาณ 48 มิลเท่านั้นโอเคเลยส่วนน้ำหนักอันนี้เวอร์ชันตัดสายออกไปแล้วนะครับชั่งออกมาเนี่ยอยู่ที่130 กรัมก็ถือว่ามีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะแล้วก็ส่วนที่ผมชอบมากแน่นอนว่าเป็นเรื่องของสายนะครับคือทั้งสายทั้งเคสเนี่ยชอบทั้งคู่เลยเพราะว่ามันไปด้วยกันได้ดีมากคือลักษณะเคสเนี่ยมันจะมีความตัดมาเหลี่ยมๆแบบชัดๆเงาๆแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยมันจะเป็นสายที่มีความเป็นเส้นระนาบเรียบๆเหมือนกันอะคือมันดูล้อตีมไปกับตัวเคสได้ดีแล้วก็มันมีความเล่นแสงในระดับที่มันก็แวววาวดีนะครับทั้งที่ texture เนี่ยมันเป็นการขัด satin finish นะแต่ว่าการสะท้อนแสงการเล่นแสงเนี่ยก็คุณภาพ Orient Star รุ่นนี้นี่ถือว่าสามารถชนนาฬิกาหลักแสนฝั่ง Swiss ได้สบายๆเลยนะครับขัดมาดีมากอันนี้ต้องชมเลย Micro Adjust ก็มีมาให้ 3 อัน ถือว่าเหลือเฟือนะครับ สามารถตั้งค่าได้ไม่ยากมาก คนข้อมือเล็กข้อมือใหญ่เนี่ยใส่สะดวกดี แล้วก็มันเป็น buckle ที่เล็กอะแต่ว่าสามารถให้ Micro Adjust มาได้ 3 อันอะซึ่งดีมากนะ นาฬิกาหลาย ๆ แบรนด์อะเวลา buckle มันเล็กปั๊บเนี่ยเขาจะให้ไมโครมาแค่ 2 อัน ซึ่งแบบมันน้อยเกินไปอะอันเนี้ยถือว่าให้มาลงตัวมากปรับได้ไม่ยากเลยอ่ะขึ้นข้อกันนะครับ ข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนยังเหลือให้ตัดได้อีกเนี่ยประมาณ 3 ข้อเลยนะ คือตัดออกได้เยอะมากนะครับ ดังนั้นข้อมือเล็กหายห่วง แต่ว่าถ้าจะให้ใส่แล้วพอดีหน่อยเนี่ย ก็จะเชียร์ว่า สัก 6 นิ้วหรือ 6.25 นิ้วอ่ะน่าจะลงตัว perfect fit มากกว่า คือข้อมือ 5.75 นิ้วของผมเนี่ยมันก็พอใส่ได้แหละนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดู over ไม่ได้ดูล้นอะไรนะครับ แต่ว่าก็จะเป็น feeling แบบแนว oversize หน่อยแนวแบบใหญ่ๆนิดนึง คือขาลักอ่ะมันไม่เกินอ่ะแต่ว่าหน้าปัดมันใหญ่อ่ะมันก็เลยดูรู้สึกว่ามันจะเล็กก็ไม่เล็ก มันจะใหญ่ก็ใหญ่ๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องความสบายในการสวมใส่เนี่ยใส่ดีมากเพราะว่าสายดีนะครับสายลู่ข้อมือได้ดีโค้งดีแล้วก็ feeling finishing ทั้งหลายมันไม่บาดมือเลย มันลื่นมากใส่สะดวกมากนะครับ ส่วนเรื่องสีสันก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่ผมว่าน่าจะใส่ง่ายที่สุดในตระกูล Joker เลยนะ คือนาฬิกาซีรีส์ Joker เนี่ยมันออกมาหลายสีมากๆอ่ะแล้วก็แต่ละสีเนี่ยเอาจริงมันก็ดูเรียบร้อยหลายอันนะ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบคือสว่างขึ้นมาแล้วก็ดูเด่นประมาณนึงอ่ะเพราะว่าหน้าปัด Joker มันเป็นหน้าปัดที่ layer มันซับซ้อนใช่ไหมครับมันมีส่วนนั่นส่วนนี่มันดูแบบมี detail เยอะพอหน้าปัดมันไม่ได้มืดมากอ่ะมันก็ดูจะมีความเด่นเตะตาหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยพอมันเป็นน้ำเงินแล้วมันคุมธีมด้วยแบบ rose gold ทองทองแบบเนี้ยมันก็ดูใส่ง่ายดี แล้วก็ไอ้สีที่มันเล่นเฉดอะคือมันเป็นเฉดที่ต้องเจอกับแสงบางมุมเท่านั้น มันถึงจะเห็นความ gradient ที่มันมีความแตกต่างของสีอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าหน้าปัดโดยภาพรวมถ้าเกิดให้บรรยายนะ ผมว่ามันคือสีค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากอะดูไม่ค่อยออก ถือว่าเป็น detail ที่ทำให้เราได้มานั่งมองๆ ได้มานั่งเพ่ง ถ้าเกิดอยากจะหาความ contrast ความแตกต่างก็อาจจะต้องใช้เทคนิคการหมุนนั่นหมุนนี่ดูมุมกันนิดนึงอะไรแบบเนี้ยก็เป็นกิจกรรมที่ทำได้เพลินๆดีนะครับ ก็อาจจะสนุกดีไปอีกแบบหนึ่งก็ได้นะสำหรับคนที่ใส่เรือนนี้ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยจากป้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 41,000 บาทนะครับ แต่ว่าใน Shopee เนี่ยเห็นขึ้นราคามาประมาณ 30,000นะ ก็ซื้อได้แถวๆ 30,000 บวกลบอะไรแบบนี้นะครับ ราคายังไม่ได้แรงมากนะ ถ้าเกิดเทียบกับคุณภาพแล้วก็วัสดุเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าที่สุดเรือนหนึ่งของ Orient Star เลยนะครับ ใครที่อยากได้ก็ลองไปตามหาซื้อกันได้ เริ่มมีขายละนะครับ แล้วก็อย่าลืมมีอีก 2 รุ่นนะครับในตระกูลซีรีส์นี้สีคล้ายกันนะครับดูยากๆเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นผมว่าอาจจะง่ายขึ้นกว่านี้นิดนึง เพราะว่าหน้าปัดมันไม่ได้มี detail เยอะๆเท่าเรือนนี้เท่าไหร่ อย่างเรือนนี้สาเหตุหนึ่งที่มันดูความแตกต่างของสียากเพราะว่าหน้าปัด detail มันเยอะด้วย มันก็เลยดูแบบมีความแย่งซีนกันเยอะอะแต่ว่าเรือนอื่นอะในซีรีส์นี้มันรู้สึกว่ามันดูง่ายกว่านั้นนิดนึงนะครับลองไปเลือกดูกันได้นะยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ